ไม่รู้ที่จอด
อะไรแม้จะหลุดเหรอแม้จะหลุดนะ แม้จะหลุดแม้จะหลุด โอเครอแล้วขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ อ้าวลุยเลย ระวังระวังลูกอย่าหันลูกอย่าหันมองงี้
ไม่เป็นไรจะเสร็จแล้วครับ
มองงี้ เอียงหัวนิดนึงนิดนึง ต้องควบคุมเอง
ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไป วันนี้ไม่รู้
เสร็จแล้วนะหนูนะ
โทรบอกให้ไปตอนบ่าย
ระวังอันนี้อันตรายอันตรายแค่ตีนผมพอเดี๋ยวข้างบนก็เอาบล็อกมาใส่ถ้าเด็กหันซ้ายหันขวานะอย่าพยายามเป่า เป่าเมื่อไรเสียงเมื่อนั้นเราก็เอาแค่ตีนผมพอเดี๋ยวด้านบนเอาบล็อก เบอร์1เบอร์2อะไรมาใส่
แต่ไม่เป็นไรแล้วทำครัวได้
ตีนผม 0.5 เบอร์1 0.5 เนี่ยพอละ ตัดเด็กกันนะ
คนจะรวยนะ
เอาเนี่ยนี่ของจริง
แล้วไม่ไปแล้ว500 500นะ 500 ไม่ไปทำครัวอยู่ขายของก็ไปแม่น้ำไปแล้วไงต่อ
รอประหลัดไปคุยกับกูเนี่ย มาคุยกับกู
คนรอ
รองประหลัด
เบอร์หนึ่ง
ก็เนี่ยมันมาโทรหากูเนี่ย
จะเป็นเพื่อนกับนายกแล้ว
กูก็จะไปเป็นไก่ตู่เนี่ยยังไงกันไก่ตู่ไม่รับโทรศัพท์กูเลย
โอ้ยฝาหลุด
อันนี้มันชอบหลุดนะพี่
เต้เติมแป้งไง
นิดนึง
ในกระป๋อง ลอยๆเหินลอย
ข้างบนด้วยนะ
ได้จัดไป
เอาข้างบนด้วยเหรอ
ตัดทั้งหมดนี่แหละ
ครับ เดี๋ยวคิ้วเอาไว้
อ้าวแกอะไรล่ะ
เดี๋ยวขยับหน่อยเดี๋ยวน้องนั่งตรงปึ๊บ อย่างนี้นั่งสบายสบายลูกตั้งหัวตรงโอเคเอาเลย ตรงอย่างนี้นะลูก
มันสามใบใบไหนแน่
นี้ก็ไปโรงเรียนใช่ไหม
ใบไหน
ไปเรียนทุกวัน เอาไม่ไปเหรอช่วงนี้ไม่ไปใช่ไหม
เอาไป
มีน้ำมูก
ครั้งสุดท้ายเนี่ยนะมันมี
โทรมาใหม่ที่เมื่อกี้แบตหมด โทรทางเฟซอะ
ใบสุดท้ายใบล่าสุดใช่ไหม
โอ้โหคุณนาย คุณนายขาแม่
แมสจะหลุดเหรอ
ไม่รู้
ขอโทษ
เฟซดีกว่า
ทำแมสหลุด
น้องนั่งดีนะจ๊ะเดี๋ยวไม่หล่อนะจ๊ะ
นะ ต้องมีต้องล่อเล่ากันดีกว่าแน่นอน
นั่งตัดดีกว่าเมื่อย แก่แล้ว
เดี๋ยวล่อเล่ากันดีกว่านะเพื่อน โอเคนะ ไหนแล้ว ไม่เห็นจะดูได้เลยเนี่ยก็โทรทางตรง เออโทร เออ ก็จะโทรอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะโทรไลน์แกดีกว่า
เอาอะไรมาด้วยนะฮะบอลเกงกี่เหรอ
ไม่ใช่มีน้ำอยู่ข้างใน
อ๋อมีน้ำเหรอเหรอ กินได้ไหมน้ำอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไอ้ใบมาแล้ว
นะ
ที่บีบ
อ๋อบีบเล่นๆเฉยๆใช่ไหมมันจะเด้งๆใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไร
ถ้าจะออกเดินทางก็โทรเรียกเด้อ
เตรียมน้ำมาฉีดตัดด้านบนซอยกันไกล
ไม่ออก
ไปไหนแล้ว ไม่ใช่ไอ้เล่มขาวลงอ่ะ
อ๋อไม่รู้นะคือมันมาไปหาอีก
เอาอะไรเนี่ย
โอ้7 วัน
ทำไมไว้น้อยจริงละโอ้นี่
ไม่ได้ ไม่เข้า
ก้มเลยครับ
ถ้ากลัวพวกมึงไปแล้วกูจะไปหาให้สักกระเบือเยอะแยะนะ ไร้สาระว่าถาม มึงก็ถามปัญญา
มึงจะเนี่ยสมองมีไหมเนี่ย
เทคนิคก็คือลอยๆสะบัดลอยๆตีนผมแน่สนิทตีนผมแน่สนิทเห็นไหมพอถึงจุดนี้ปุ๊บลอยลอยแต่แบบ ลอยแล้วต้องสะกิดอ่ะเขาเรียกลอยแล้วต้องสะกิดสะกิดบางจุด ลอยแล้วสะกิด เอาไปล้างน้ำให้หน่อย เดี๋ยวก่อน ลอย เพราะอัตโนมัติ ดูมือนี้มือนี้ ดูนู้นลูกดูนู้นอันนี้ยังไถ่ไม่ถึงเห็นไหมยังไถ่ไม่ถึงเพราะอะไรเราไม่ได้แน่สนิท เราไปเลย
ไม่ได้มึงใช้มาล้างจาน
ตีนผมแน่สนิท
ผมแน่สนิท
แน่สนิท
แล้วก็สะบัด
แน่สนิทพอ
มึงเห็นไม่
ถึงจุดปุ๊บสะบัดปุ๊บนี่ ตีนผมแน่สนิทพอถึงจุดปุ๊บสะบัด ตีนผมแน่สนิทพอถึงจุดปุ๊บสะบัด
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
คือดูจากทรงว่าน้องตัดทรงอะไร
กูนี่นอกจากใคร
นี่เราถ่ายทรงสูง
คุย
เวลาเราถ่ายตีนผมแล้วก็ถ่ายเป็นรองทรงกลางอันนี้นะฐานตีนผมเป็นรองทรงกลางพอถึงตรงนั้นปุ๊บเราสะบัดออกมันจะเป็นรองทรงสูง
ต้องรู้ว่าแล้วนั่ง
แค่นั้นแหละ
ฮัลโหล
แล้วอันนี้ก็เน้น
ก็โทรไม่หาคุณนาย
ตีนผมเน้นๆย้ำๆได้
ไปไหนกันล่ะ
เพราะมันจะยิ่งสวยถ้าเรายิ่งเน้นอ่ะนะเน้นย้ำแล้วก็หาเหลี่ยมหามุมดีๆพอถึงจุดนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นสะบัด
ทำไมแว่นตาไม่ใส่แล้วเหรอ
แต่หัวต้องนิ่งนะ ถ้าหัวเด็กขยับนี่ไม่ได้เลยนะที่ถึงต้องให้ใช้บล็อก
รอเล่ากันสักวันก็ได้
แต่ถ้าเราไม่ใช้บล็อกเนี่ยเราควบคุมหัวน้องให้ได้แล้วเราก็ จับให้เขานิ่งๆแล้วเราก็
แต่หน้าตาแก่ว่ะไม่อยากคบพวกแก่
ละ
แย่มากเลย
แล้วก็
เดี๋ยวส่งมาใช่ไหม
ตีนผม เราอยากให้มันนวลกว่านี้เราก็
โอเค ฮะ
กดมาเป็นเบอร์0 แต่อันนี้มันหนา
ไม่เอาไอ้ นั้น
ฟันมันหนามันก็ไม่ถึงแบบขาวจั๊วะไง
หัวแบบมันขาวยังไม่ได้ นั้นไงยังไม่ได้โกกนิดนึง
มันจะเป็นตอๆหน่อยๆก็ดีแล้วมันจะได้ safe
เลยเอาไอ้นี้มาปิดเอาไว้
safe มันสวยๆนะ
เอ๊ะ
จะขึ้นข้างบน
ใช้เปล่าก็ไม่ขาว
เออ โอเคเพื่อน
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อันนี้ตีนผมเราได้แล้วนะเราก็เหลือแค่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็กดเดี๋ยวลูกนิดลูกนิดเดียวนิดเดียว
โอเคโอเคจ้ะ จ้า ไปไหนอะพี่โลกนะ
นิดเดียวไม่ได้ไปไหนลูกนิดนิดนิดเอาแค่นี้ ตรงนี้เห็นไหม
เวอร์ดีเนาะ
สะบัด สะบัดจับหัวนิ่งๆแล้วก็สะบัด
คนอย่างว่าคนเงินเดือน
ให้ปลายมันสะกิด แต่อันนี้ยากนะงานอันตรายนะ
หลักล้านนั่นไปทั่วหมดอะ
ถ้าเป็นไปได้อะใช้บล็อกใช้บล็อกใช้บล็อกเบอร์2เบอร์3สะบัด
โอเคเพื่อน
อันนี้ถ้าชำนาญงานแล้วอ่ะมันก็สะบัดได้เลย
จ้าจ้าเคเค
ฮะเอาล้างมือเอาแป้งมาแป้งมาแป้งเอาแป้งมาทามือ
ฮัลโหล
ไม่มันต้องแป้งทามือลูกแต่แป้งนี่เอาแป้งปัดเดี๋ยวมันหลุดเองอ่ะ เนี่ยปัดให้หมดเลยเนี่ยที่ติดแขนน้องอ่ะ
แป้ง ว่า แป้งนะมี
ปัดแป้งมันจะออกเห็นไหมมันจะออกมันจะออกลูก
จะโทรไปไง ฉันโทรไปไงจะไม่รู้
ปัดอย่างเงี้ย
แล้วน้ำมันจะเหนียว
ปัดอย่างเงี้ย
เล่นอะไร
ว่าอะไร
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งหันลูกนี่มองนี่
ฉันนึกว่า จะว่าแก
ปัดหรือเปล่า
อะไรไม่กดผิด
จะเล่นอะไรเนี่ย
แล้ว ซื้อหวยอะไร
ที่เหลือก็งานกรรไกรซอยอย่างเดียว ไล่ทั้งหัวเลย โอเคเอาแปรงปัดคอน้องเรียบร้อยปัดเอาเรียบ
พี่ปัดนิดนึง
เดี๋ยวจะปัดก่อนลูกปัดก่อนปัดก่อน
ฮะ
ล้างยังไงนั้น
อ๋อพี่เขาไปล้างให้อยู่
อ๋อของเล่นเหรอ
ของเล่น ตรงนู้น
ปอนั่งดี
ห้องน้ำ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวตัดข้างบนนิดเดียว เดี๋ยวเอาของเล่น
ๆก็จะมีน้ำมูกกูไม่ให้ไปค่ะ
เดี๋ยวนะกรณีเขาเรียกว่าผ้าหลุดถอดเคลียร์ก่อนอย่าเพิ่งลงนะลูกอย่าเพิ่งลงนะ
จะให้เข้าโรงเรียน เขาก็บอกไปแล้ว
เคลียร์ใหม่เพราะเด็กขยับเยอะ
นั่งตรงเหรอ
จะบอก
นั่งตรง
นั่งหันหน้าตรงนู้นลูกนั่งหันหน้าโอเค
นั่ง
เคลียร์ก่อนถ้ามันนั่นนะหลุดเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกรอก่อนรอก่อน
มาแล้วมาแล้วนี่ลุงเข้ามาแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออ
อ่ะอันนี้ซอยด้านบนอย่างเดียวเลยเอาน้ำมาฉีด
ไม่รู้เลยไม่
ไล่ซอยเลย
เป็นค้างไม่รู้ใครติด
ไปซอยนะพี่
กรรไกร
ไปเลยเนี่ย
ตัดอ่ะเอากรรไกรตัดนะ
ประมาณนั้น
ซอยหมายความว่าซอยตัดซอยบางอะไรเงี้ย
ตายเลยฉันน่ะเป็นหนี้เขาตายเลย ซื้อที2,000 แกก็คิดดูว่า
มันเรียกเหมือนกัน ฉีดน้ำปุ๊บแล้วก็ ไล่ไล่ไล่ลงมาทั้งหัวเลย
เออ เออเออโอเคขอให้ถูกแล้วขอบคุณเยอะๆนะจ๊ะ
ฉีดแล้วฉีดอย่างเดียวฉีดแล้ว
อืม
โอ้หล่อเลยเว้ยตัดตรงเนี้ย
ชอบเลย สไปกี้ได้เลยเนี่ย อ่ะพอ
น้องฟอร์ดอยากให้เราหล่อนั่งดีๆสิ
เอาแบงค์แคสใช่ไหม
เออ
ส่งแบงค์แคสใช่ไหม
พี่เห็นไก่ซอย อะไรพี่ไก่ซอยโอ้อยู่นี่
เดี๋ยวคุณยายเนี่ยเดี๋ยวคุณยายส่งมาให้
หลอก
แม่ดูไง
เฮ้ย
แม่ดูไง น้องนั่งดีๆดิอย่าหันไปหันมาสิ
ประมาณนี้เอาประมาณนี้ หล่ออยู่แล้วคนหล่ออยู่แล้วตัดอะไรก็หล่อ ได้ไปบินกับพี่แบงค์บ้างยังฮะพี่แบงค์พาบินไหม
ยัง
ยังเหรอ
ไม่กล้าขึ้นหรอก
แล้วโตมาพี่แอมมาถ่ายคลิปหน่อยผมมีกล้องไง จะให้ขึ้นไปด้วยบอกโอ้ไม่เอาหรอกบ้ากลัวความสูง พารามอเตอร์
ได้ครับพี่แอม
นะ
อันนี้ครับ
จะให้ขึ้นไปบินด้วยสักแค่แล้วอ่ะ
น่าสนุกดีเหมือนกันพี่
โอ้โหไม่ไหวพี่กลัวความสูง
อยู่นิ่งครับจะเสร็จแล้ว
ความสูง
เดี๋ยวกลัวไหมหนูกลัวไหมลูก
กลัว
ไม่กลัวใช่ไหมเก่งจริงๆ สุดยอด ตั้งกล้องถ่ายให้เป็นนายแบบ
มีนิ่งๆครับ
ไอ้แหววโทรไปยัง เบส ไอ้แหววโทรไปหามันยัง บนล่าง
สองไล่ไปทีละชุด เอาไหมเอาไหม <laughs> จับหมด
แก้เลย
ตรงนั้นต้องไวโอ้น้อยเกิน น้อยเกินมาทำดูตัวอย่างก่อน
ไปเดี๋ยวเราแก้นี่ไปไง
นะเอาไกลไปให้ก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่จะเอาครึ่งนี้ไว้ให้นะแล้วก็เอาครึ่งนี้ หนูหลับตาลูกหลับตาก่อน หลับตาก่อน ประมาณนี้ เราได้สองไกลเลยไหม ไกลข้าง สามไกลเลยไหมเนี่ยได้ไกลแล้วได้ไกลชุดนี้แล้วอันนี้ยาวกว่าใช่ไหม ชุดหนึ่งเหินมาเลย ไล่มาเลย ไล่มาเลยเดินมาเป็นชุดชุดชุด ไล่มาเลย ไล่มาเลยมาถึงหลังเลย เอียงตัวหลบเอียงตัวหลบวางยากแล้วเอียงตัวหลบ
เดี๋ยวแป๊บนะ
เอียงตัวหลบ หลังตัดยากตัดยากสอยขึ้นมาเลยได้เหมือนกัน เสร็จแล้ว ชุด มาชุดหนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหม ชุดสอง หมุนหมุนหมุนปุ๊บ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 เอาจะมองข้างนี้
แล้วรองเท้าให้เดี๋ยวสไปเดอร์แมน
หมุนข้างนี้เนาะ ได้ไกลแล้วใช่ไหมมาเลยชุดสอง
โอ้หล่อมากเลยอ่ะ
ชุดสาม
ใครเนี่ย
ชุดสี่
คุณยายเป็นหล่อมากเลย
มาเลยชุดห้าเรียบร้อยชุดข้าง ชุดข้าง นิดเดียวเห็นไหมเพราะว่าเราถ่ายข้างขึ้นมารับแล้วเห็นไหมก็เหลือนิดเดียว เห็นไหมเหลือนิดเดียว
ไป
เหลือนิดเดียว
มาดูพี่ไหมไปตัดผมจากพี่ไหม